มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไม่ใช่เราเว้นตรงรามเลย
เป็นล้านนะครับเป็นล้านนะครับบอกเลย
<laughs> ไม่รู้มันมีจุดเหลืองๆกูก็ไป
กูภาวนาแค่อย่างเดียวตอนนี้
ภาวนาไปก่อน
ภาวนาว่าไอ้เหี้ยแก้วไม่ได้อัดคลิปไว้
เรียบร้อย
ภาวนาไม่ให้กูอัดคลิปทำเหี้ยอะไรวะ
เรียบร้อยอ่ะกูบอกเลยเมื่อกี้เรียบร้อย
กูบอกตรงนี้เลยว่าอย่าเอาลงวันนี้อย่าเอาลงกูพูดแค่นี้อย่าเอาลง
วันนี้เลิกเล่นเกมสักวันละชั่วโมง
ยังไม่ได้แชมป์เอาลงไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกมนี้ได้แชมป์ก็เอาลงหมดเลยเมื่อกี้
เอา
โห
ติดลิขสิทธิ์
เลยนะ อย่าหาทำนะ
ไม่ทำ
มันติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่เหรอเพลงเนี่ยหรือเปล่าวะบีทเนี่ยมันติดตัว
มึงจะแรปมึงจะแรปควยอะไรมึงจะแรปมึงจะแรปควยอะไรเอ้ยได้แล้วได้แล้วครึ่งบาร์
โอ้
แค่นี้ก็เอานะ
เย้เดี๋ยววีเอ็นนี่กับอารีนากันได้ปล่อยรีมิกเพลง Save Your Tears
Save your tears for another way
Snapdragon 625กับ iPhone 8 เล่น Apex ได้วะแก้วมึงมีโอกาสได้เล่นอยู่เว้ย
ทุกวีเล่นทำไมคอมกูก็มี น้องๆ
เอา
เอ้า
ก็อยากจะบอกเอาไว้นะครับสำหรับทีนี้จะเดินเข้ามา
โอ้
ไม่น่าหี
ได้อยู่บาร์เดียว <laughs> ได้อยู่ท่อนเดียว
จดจะจดจะจดกูจะแรปมึงจะหมดมึงจะหมดไม่แล้ว
เฮ้ยมันมีคนอยู่นะเว้ยตอนนั้นน่ะหายไปไหนวะ อยู่ตรงข้ามกับเรา
โอ้โอ้
ตึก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 
ตึกตึกใครหัวคิดดีๆมึงก็แรปไปดีใครหัวคิดดีๆก็แรปไปดี
Dropship over here
เปิดเสียงบอร์ดที่มันเปิด
มึงจะพยายามอะไรไอ้หน้าหี
เฮ้ยมึงขึ้นไปอย่างงี้เลยวะ
มีคน
มีคน
เป็นคน
มีจริงด้วย
รอกู
เกาะ
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปอีกคนหนึ่งกำลังขึ้นไป
เกาะม่วงครับน้องๆกูจะ EMP นะ
มีอะไร EMP
EMP ที่ CPU แรงๆวะ
มัน AMD ป่ะ
อันนั้นมัน
ต้องเป็น AMD Ryzen 9
น็อกหนึ่งนะน็อกหนึ่ง
กูว่าน็อกหนึ่ง
มีคนขึ้นมา ขึ้นมาสักทางหนึ่ง
มา
ที่อยู่ไหนวะ
โหลแต่คน
Apex อ๋อ Apex กูกำลังจะรอแรปอยู่
อยู่ข้างล่างเหรอ
พูดแล้ว
ตายหมดตายหมด
แบงค์คุณอ่าน database
ผมมันนะ ผมมันนะ
อ่านแล้ว
ยังไม่อ่านเลย
ใช่
ยังไม่อ่านเลย
แก้วมึงอ่าน database ยัง
ไอ้ตัวตะเบียดนะ
ต้องถามไม่ถูกคนต้องถามไม่ถูก
เดต้าบู
ถามไม่ถูกเล่นให้ถูก
แต่ละคนเข้าใจคำศัพท์ไม่เหมือนกันไง
ว่าเจอ EMP สัตว์
อ๋อ
แต่ละคนมีคำศัพท์ไม่เหมือนกัน
คือเขา อ๋อแต่ละคนมีความเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ยกูยิงไม่ทัน
มีอะไรที่มันมากกว่านี้ไหม
ดีเพื่อนจะได้เอา
กูยิงไม่แตก
ตั้งใจรีบกินด้วยตัวนี้
มีคนมาอีกนะใช่ไหมใช่แหละ
มี EMP มาแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้คือคุณทำ network อยู่เหรอ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มีคนรูดมาแล้ว
กำลังว่าจะไปอ่านคลิปละ
มันโดนไปแล้ว
กิมเน็ตเวิร์ก ฮัลโหลแม่
วันหนึ่ง
ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราสอบเลคเชอร์เอ้ยไม่สอบแลบของ
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
BMS ใช่ไหม
ตัวหนึ่งกันนะ
ใช่ครับ
มีสอบวิชาอื่นอีกไหมวันพรุ่งเนี้ย
อะไรนะ
สักที่สักที่
วันพรุ่งนี้มีวิชาอื่นสอบอีกไหม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไม่มีไม่มี
แล้ววันที่23เรามีสอบอะไรไหม
เดี๋ยวกู
ไม่มี
เจนะท็อปเจนะ
ก็แตกก็แตก อู้เดี๋ยว
ตายตาย
เงื่อนไขของการสอบมีอะไรบ้างนะ
วิชา DBMS เหรอ
อ่าเออใช่ DBMS Lab DBMS
ไม่รู้อ่ะอาจารย์ยังไม่แจ้งเลย
ไม่แจ้งอะไรเลยอะ
กูขอเมคิด
เขาอนุญาตให้เราดูเทคได้ใช่ไหมคือแบบว่า
ก็ต้องดูได้แหละเพราะในห้องสอบก็แกก็ยังให้ตรวจเข้าไปเลย
มาเก็บทำไมมาเก็บทำไมมาเก็บทำไม
procedure ถ้าไม่ให้ผมจดเข้าไปเนี่ยผมว่าน่าจะจำ syntax procedure แตกอะนะ
ยังมีเรืออยู่แบงค์
เรืออะไรวะ
เอา
ฮะ
นะ
ไม่สิ่งที่กูจะบอกก็คือมึงมีเน็ต
ไม่ไม่
แล้วมึงแค่ออกทะเลเว้ย
แล้วก็ VPN ไม่ต้องก็ได้ถ้าแบงค์อยู่ในมอ
เออท็อปมึงกลับบ้านเนี่ย
ฮะ
ยัง
มึงกลับวันไหนอ่ะ
สอบเสร็จ สักหน่อย
เราโชคดีที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย
30 นะเพื่อน
เอา
หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหากชาติหน้ามีจริงลูกขอเกิดที่อเมริกาอยากได้เงินดอลลาร์อยากได้เงิน
อะไร
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
กูบีไลท์ ในแต่ละวัน
ไม่ไม่
ขอบคุณนะแต่ถ้าเลือกได้กูไม่อยู่กับมึงหรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูชอบจริง
คนไทยบีไลท์ไอ้เหี้ย
เราขอบคุณแผ่นดินไทยนะที่ให้เราเกิดอ่ะแต่กูอยากอยู่อเมริกา
คริปโตเมื่อกี้ยังไม่ตาย
เออกูขอไปอยู่ออสเตรเลียได้ไหมอะเหี้ย
ขอโทษที่เกิดผิดเซิร์ฟ
คริปโตหายเลย
อากาศดีกว่า
เราจะเข้าไปในนี้ปะหรือว่าไงวะ
คิดว่าน่าอาจจะใช่เอ้ยคนเหรอ
คน นี่ไง
ว่าไง คริปโตคริปโตตัวสุดท้ายตาย
วงไม่แรงวิ่งทันอยู่
โอ้ มีแต่ไลท์
ไล่ไล่กันไล่เมไล่กันไล่เมแซ่บอึม
เอามึงใช้เขียวเหรอ
ใช่
โอ้ กูใช้เหมือนกันนะดิจะไปหาให้ใหม่แล้วกัน กูมีอยู่แม็กหนึ่งเนี่ย
เงี้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ชิต motherfucker ไปนี่ไหมไปนี่ไหม
อย่าพึ่งได้ไหม
อยู่บนบ้าน
ไปเล่นตรงนู้นได้เว้ย
อ้าวแล้วกูลอยไปหาบ้านมันอย่างนี้
Follow me bro
อู้ คุยอะไรวะฮะมึงอะ
อยู่กูอีกที่หนึ่ง
EMP สักเม็ดไหมมึงอะฮะ
ถอยได้ถอยนะครับทุกคน
เอาไงหลังกูก็มีอีกที่หนึ่งอะ
มานี่ไหมมานี่ไหมมาได้ไหม
แล้วไอ้เหี้ย
เอาไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อืมอ้าวโซน่าจากไหนไม่รู้ครับ ข้างหน้ามีกล่องวะ
เออ
เกิดเหตุอันใดขึ้นแถวนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่มีอะไรเลยสัตว์
นึกว่าจะมาปะวะ
ใครไม่มา
ใครไม่มา
มันวิ่งไปอีกทาง
กูก็ไม่มา
บูโน่ก็ไม่มาเหมือนกัน
ไม่มากันทุกคนเลย
เข้าวงก่อนทุกคนในรูในรูในรู
อ้าว
แจมได้แจมทุกคน
อ้าวแล้วกูขึ้นไงวะเนี่ย
ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
<laughs> ตีเมื่อกี้ปะ
เฮ้ยหน้ามีหน้านี่หน้านี่มีหน้านี่
เห็นละ ของฟ้า
ในนี้ก็มีนะเว้ยใจเย็น
ไหนวะ โอ้สโคปกูควายมากอะ ไม่เห็นเลยครับคุณสตาร์ค กูเสียวหลัง คือมันวิ่งออกมาแล้ว
ตรงนี้ก็มีอีกตีหนึ่งทุกคน
ต้องเอาสักทางต้องเอาสักทางอะ
ไปนู่นไหมไปนู่นไปนู่นไปนู่นวิ่งอ้อมเลยท็อปวิ่งหนีเลยท็อปเชื่อกู
เฮ้ยมันมีสองตี้สาม
อื
สองทางสู้ไม่ไหว
ม ไปเดี๋ยววะ Let them fight bro
สอง ทาง ฉันรับไม่ไหว เออสุดยอด Come on top เราจะอ้อมเขาลูกนี้ไปขึ้นบ้านนี้กัน สรุปไปแม่งเจอคนเหนียวเกม
<laughs>
สู้ไม่ได้แล้วนะ หมดแล้วนะ
นี่ automation เลย เออไปเลย
เดี๋ยว
ควยหยิบผิดอันอืม
กล่องยังไม่เปิดอะ
เล่นได้เล่นได้ ตามมาครับตามมา
กำลังไปกำลังไป ไอ้เชี่ยเสียงใกล้กูมากไอ้สัส
กูมารับแล้วกูมารับแล้ว
รอแตกดี
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ โยนระเบิดมาเลยโยนระเบิดมา
ไปเลยไปเลย
โอ้โหรักกูจริงๆ
ไหนวะ
นั่งครับนั่ง เออสวย โลมากโลมาก
โอ้โหวง
วงก็จะมา ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง เล่นเลยเล่นเลย
กูจะตายวะ โอ้ยกูกำลังฮิวเลยปะทะกูโอ้โหฟินิช
เจ้า
วงเอาเรื่องอยู่มึงรอหน้ารูก็ได้เพื่อน
กระสุนกูเหลือแม็กสุดท้ายอะดิ
สวย
เชื่อว่ามึงทำได้อ่ะ ทุกคนเชื่อในตัวมึง
ตายก่อน
เชื่อมึงทำได้ไหม
วงแดก
เนี่ยเก็บกูทันเฉยสัตว์อย่างเอา ไหนที่ชุบ
ต่อไปนะตานายแล้วล่ะ
โอ้
ออไม้ชี้หน้า
โอ้ ชี้หน้าด่าเฉย
คนต่อ คนต่อไปคือนายนั่นแหละ
ชี้หน้าบอกกูไม่น่าให้มึงเลยไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs>
เหมือนจะมีตีน <laughs> ข้างล่างเลย
โอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์ ไปเลยเพื่อน
แมนสไปเดอร์แมน
เห็นที่ชุบไหม นี่ไงเรา โอ้ตรงนั้นเลยเอาเรื่อง
มึงจะเลี้ยวซ้ายไปชุบมึงไหมล่ะ
ทำไม
ตรงไหนมันดูเดือดกว่ากันวะ
ซ้ายมึงอะแต่ขวาเนี่ยปลอดภัยขวาดีกว่าเอาเลย ต่อไปตานายแล้วแหละ
<laughs> ไปเก็บศพนายมาให้แล้ว
เออ
ถึงตานายแล้ว
เลยสแตนของฉัน Google Search Console สามารถ
ขอแชมป์สักเกมเถอะนาให้ตายเถอะ
ให้ผู้ดูแลเก็บตรวจสอบ UX ได้แล้วเย้
ไปเลยเพื่อนอามไปนู่นเลย
จัดไป
งั้นให้เรา
มีแน่แค่มึงเคาะสักมัดสักเม็ด
งั้นเรามาตัวเปล่าไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้เว้ย
ข้าวต้มมัดเปล่า
โจโตมัตเตะ
แฮกวงก่อนได้ แฮกวงก่อนได้แฮกวงก่อนได้
วิ่ง
โอ้ยเล่นวงนี้ไม่ต้องมีเกาะก็ได้สัส
อีแมนดาวไม่ใช่วงดนตรีแต่เป็น
ไม่เจอหนึ่งมาโคตรเทียเลยอะไรวะ ทรีแมนดาวทำไมมี5 คนครับ
ฮะ อะไรวะ
อ๋อไอที่มันอันนั้นใช่ไหม
เออ ก็ three man down อีก two man ผ่อนไอ้สัส <laughs> กูเหี้ย
โอ
เออ้
ไปเล่นกันเองด้วยเฮีย
เอา
เฮ้ย
ตีวะ
เหลือแค่นิดเดียวแล้วเพื่อน
เฮ้ย ต่อไปน่ะตานายละเอาไม่ใช่ <laughs> หมายถึงโดนลุมอ่ะตาต่อไปอะตานายอะไร
โอ้ เดี๋ยวต้องไปออกมาให้ได้ดิวะ
เนี่ยมันเคาะกันแล้ว
มันหยอกกันมันหยอกกัน
เราหยอกกันเฉย
มันไม่กล้าเคาะกันแรงหรอกเนี่ย
นี่ไง
ต้องเลือกไป
มันเริ่มจะ
อย่า
มันเริ่มเกากันแล้วไอ้สัตว์
โอ้
ออกทางไหนบ้างมัน
เอาปืนเหรอ
ออกซ้ายไป
ซ้ายซ้าย
เป่ากีตาร์
หยอกกันแรงนะเราอ่ะ
เดี๋ยวสควอตเดียว
นอกวงเนี่ย
เอา เล่นไงอ่ะ
เอ้า ก็นั่นไง เออมันอยู่ไหนวะ
นั่นไงนั่นไง
อยู่นี่
เอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ข้างในข้างในข้างใน
ข้างในข้างในใน มีระเบิดไหมปาเข้าไป
ฮัลโหลพวกมึง กูไปอัดคลิปที่เดิมแล้ว
กูลองไป
คืออาร์คตายบร
ชาร์จก่อนเลย
ไอ้ที่มันเทคไว้
โอ้ยไม่โดน
ตัวกี่ตัวเนี่ยเดียว ไม่
10 seconds. Ring's just ahead.
มันวิ่งเข้าไปในวงวะ เฮ้ยมี
ใช่จีจีทุกคน วู้ฮู้